ตำนานกลับมาอีกแล้วกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่ Corsair K เจ็ดสิบ Max มาพร้อมกับสวิตช์ Mechanical Magnetic แบบใหม่ สามารถตั้งค่า หนึ่ง ปุ่มแต่กด สอง คำสั่งได้ เช่นกดระดับกลางเป็นเดิน กดลึกลงไปเป็นวิ่ง โคตรเทพ เดี๋ยวตามมาดูกันสวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนครับ ในวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากกับคีย์บอร์ดของ Corsair ในรุ่น K เจ็ดสิบ Max ครับ คีย์บอร์ดที่ใช้ตัวสวิตช์แบบใหม่ของ Corsair ในชื่อว่า Magnetic Mechanical Switch เป็นลูกผสมระหว่างตัว Mechanical Switch ผสมกับ Optical Switch ที่สามารถปรับได้ทุกอย่างครับ ให้ปรับระยะสั่งการให้กดง่ายแบบ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ไปจนถึงกดหนักในรูปแบบ สามจุดหก มิลลิเมตร ก็กดได้เรียกว่าเทพมากมีในเรื่องของการรับคำสั่ง สอง ระดับภายในแป้นเดียวนะครับ เช่นกด W กดกลางๆนะ ให้เป็นการเดิน กดลึกให้เป็นการวิ่งแบบนี้เป็นต้น เรียกว่าโคตรเทพครับ มาพร้อมในฝั่งของ polling rate หรือ report rate สูงสุด แปดพัน เฮิรตซ์ และถอดสายได้วัสดุอลูมิเนียมคงไว้ซึ่งดีไซน์ในรูปแบบ K เจ็ดสิบ ที่หลายๆคนคุ้นเคย แต่ใส่ฟีเจอร์ล้ำอนาคตมามากเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ตัวหน้ากล่องกันก่อนครับ สำหรับตัวหน้ากล่องก็ระบุเอาไว้ว่าเป็น K เจ็ดสิบ Max โอ้โห ชื่อนี้มันต้องมี Pro Max ด้วยไหม ไม่ใช่อันนั้น iPhone นะครับ Max มาแบบนี้เลย ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ระบุมาไว้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว Magnetic Mechanical Switch นะครับ เป็น เอ็ม จี เอ็กซ์ Switch รองรับการกดนะครับ ที่เขาการันตีมาได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านคลิกครับ มีในฝั่งของ Sound Damping มาถึง สอง layer นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยแข็งแกร่งมากๆ หน้าตาของคีย์บอร์ดครับ จะมาในรูปแบบ Per Key อาร์ จี บี ซึ่งคีย์บอร์ดสามารถปรับแต่งนะครับ ในฝั่งของปุ่มกดได้ทั้งหมดเลยที่เป็นตัว W A S D Q W T ปุ่มตัวเลขต่างๆ ได้หมดครับ ด้านหลังเองครับ ก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ระบุมาไว้ ด้านนี้ครับมาเป็นตัว Switch เอ็ม จี เอ็กซ์ ของเขาระบุมาไว้ยกตัวอย่างมาให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ ADBIG อธิบายไปอะเนาะ สามารถตั้งค่าเองได้ทั้งในเรื่องของระยะสั่งการ ทั้งระยะสั้น ระยะยาว ระยะสั้นก็จะกดเบา ระยะยาวขึ้นก็จะกดหนักขึ้นนั่นเองนะครับ สามารถที่จะ adjust คำสั่งได้ สอง ชุดภายในแป้นเดียวแบบนี้เป็นต้นตัวคีย์บอร์ดก็จะมีที่รองข้อมือแบบนุ่มๆที่ถอดได้ สายมาในรูปแบบสาย Type C และมีปุ่ม Tournament Switch ป้องกันเวลาเราเล่นเกมเนาะ ก็จะปรับโหมดสู่โหมด Tournament ได้เลยครับ มา มาลองแกะกันดูดีกว่าฮะ อืม แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับ Warranty Guide กับ Safety Information คู่นี้นะครับ เจอคีย์บอร์ดของ Corsair มา ซองแบบใหม่ รักโลกรักธรรมชาติ แต่ซองนี้กระดาษสวยมากนะ เพราะที่กระดาษเขาจะมีลวดลายเรือใบโจรสลัด มีลวดลายแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ มีลวดลาย wireless ต่างๆ เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ระบุมาไว้ ตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะ จับถือแบบนี้สัมผัสได้ถึงความหนักครับ ด้านในมีตัวสายสัญญาณมาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ตัว keycap ที่แน่นอนว่าสีทะลุได้แบบนี้หนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับปุ่ม Escape และที่ดึง keycap แบบนี้นะ ภายในกล่องก็จะมีเป็นด้านนี้ครับ ที่รองข้อมือแบบนุ่มๆ ลักษณะเห็นแล้วหิวเลย นึกว่าโรตีไหม เออ ดูดีดูดี เดี๋ยวสไลด์ออกมาก่อนเลยนะครับ สำหรับที่รองข้อมือ มาในแบบนุ่มๆแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก ดูดีนะ ราคาบอกเลยไม่เบา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีโลโก้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เป็น Corsair พาดผ่านตรงกลางแบบนี้ ผ่าหมากมาเลย ดูเท่ดี แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ มีโลโก้ Corsair แบบนี้เช่นกันด้วย มียางรองนะครับ กันลื่น แล้วก็แถบสองฝั่งตรงนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กที่จะยึดติดกับตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ตัวสายครับ เรามาดูตัวสายกัน สำหรับตัวสายเองด้านหนึ่งนะครับ เป็นตัว Type A ด้านหนึ่งเป็นตัว Type C ด้าน Type A ต่อเข้าคอม ด้าน Type C ต่อเข้าในฝั่งของคีย์บอร์ด มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่าฮะ ซองแปลกตาดี นึกถึงข้าวเหนียวหมู ไปทางของกินตลอด อ่ะ สำหรับตัวคีย์บอร์ดหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลย อืม feel ดูแน่นๆนะ เสียงดูแน่นๆดี feel การกดก็ดูแน่นๆนะครับ สวยเลยนะฮะ การออกแบบของเขาก็จะมาในรูปแบบ standard นะกล่าวก็คือตัว Windows ไม่ใช่ หนึ่ง ยู และเป็น หนึ่งจุดสองห้า ยู นะครับ เท่ากันหมดสามารถใช้ Keycap แต่งได้แบบนี้เลยนะครับ บริเวณด้านบนก็จะมีนี่คีย์ลัดต่างๆนะ โปรไฟล์ ไฟ ล็อกนะครับ ลวดลาย Corsair บริเวณขอบตรงนี้ ตรงนี้มีไฟแสดงผลตรงโลโก้เรือใบนะครับ Mute นะครับ Volume Wheels นะครับ Multimedia อยู่ตรงนี้เลย ปุ่มนะครับ Numpad ลูกศร Insert Print Screen ต่างๆ Qwerty จัดเรียงได้ค่อนข้างดีทีเดียว ขอบนะครับของตัวคีย์บอร์ดเอง มีการเก็บขอบที่เป็นสีเงินแบบนี้มาด้วย ดูเท่มากบ่งบอกถึงความพรีเมียมนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ ตรงนี้เป็น Tournament Switch ซึ่งก็สามารถที่จะแบบนี้ได้เลยนะครับ ปิดไว้แบบนี้เวลาเราเข้าสู่โหมดการเล่นเกม ป้องกันในเรื่องของมือลั่นไปโดนปุ่ม Windows ต่างๆได้ เวลาที่จะเลิกใช้งานก็เอากลับออกมาได้นะครับ แบบนี้แต่ต้องมีเล็บกันนิดนึงนะ นี่ ส่วนรูนี้นะครับจะเป็นรูต่อสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวฐานของคีย์บอร์ดครับ เก็บสายได้แบบนี้ มียางรองกันลื่นสี่มุมนะครับ label ตรงนี้ แล้วก็ปรับระดับคีย์บอร์ดได้เช่นกัน ปรับองศาของคีย์บอร์ดนะครับ แบบนี้ได้หนึ่ง step นะครับ มาในรูปแบบที่เป็นแนวตั้งแบบนี้ เสียงแน่นดีเนาะ เสียงแน่นจังหวะในการกดก็จะเป็นจังหวะ จังหวะเดียว จังหวะเดียวนะครับ อารมณ์ brown switch อะแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองเสียบไฟดูกันนะครับ นี่มากันแล้ว ไฟของเจ้า เค เจ็ดสิบ Max นะครับ ปรับความสว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ระดับนะครับ สี อันนี้จะเป็นสีเดิมๆโรงงานเข้ามาทำมาแบบนี้นะครับ สวยไหมเนาะ เป็น per key นะครับ ปรับแต่งได้ทุกปุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูสวิตช์ด้านในกันดีกว่า นี่คือตัวสวิตช์ของเขานะครับ เป็นสวิตช์ Corsair เอ็ม จี เอ็กซ์ Magnetic Mechanical อยู่ด้านในตรงนี้ ตัวสีสวิตช์ก็จะเป็นสีขาวมาแบบนี้เลย เป็นสวิตช์ที่ Corsair พัฒนาขึ้นมาเองนะ ถือว่าน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ดีมากครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวแป้นพิมพ์กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ผมใช้หูฟัง biometric ในการอัดนะ เสียงก็จะคล้ายๆกับที่เราได้ยินจริงๆเลยนะครับ แนะนำให้ใส่ตัวหูฟังนะครับ เพื่อฟังเสียงที่สมจริงที่สุดครับ ไปลองดูกัน เมื่อกี้ได้ฟังเสียงกันไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงบ้าง ถูกใจกันไหมฮะ เดี๋ยวเราตามไปดูในฝากฝั่งของซอฟต์แวร์กับการเล่นเกมจริงๆดูกันบ้างดีกว่า ว่าต่อเล่นเกมจริงนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อกันเลย เรามาดูซอฟต์แวร์ iCUE กันนะครับ มาดูกันว่า K เจ็ดสิบ Max ปรับอะไรได้บ้าง เริ่มแรกก็คือตัว Key Assignment ก่อนเลย ก็ตั้งมาโครนะครับ Key Stroke ต่างๆ ได้สะดวกมากนะครับ ตั้งเป็น shortcut ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะมี Key Assignment นะครับที่จะจำค่าในตัวซอฟต์แวร์และ Hardware Key Assignment นะครับ ตัวฮาร์ดแวร์นี่จะจำค่าไปในตัวคีย์บอร์ดเลย เพราะคีย์บอร์ดนั้นจะมี Memory อยู่ในตัวนั่นเองครับ ถัดมาจะเป็นตัว Lighting Effect นะครับ ซึ่งก็จะสามารถที่จะปรับสีปรับแสงได้ ปรับได้แบบ per key ทุกปุ่มเลยนะครับ สะดวกมากๆ แล้วก็สีนั้นมาแบบ real time เลย นี่ฮะ Raindrop ต่างๆ Rainbow Wave มากันอย่างไว กดปุ๊บมาปั๊บสวยมากๆ ถัดมาก็จะเป็นตัว Hardware Lighting นะครับ เหมือนเช่นเดิมครับ Hardware Lighting จะเป็นการจำค่าในตัวฮาร์ดแวร์ในตัวคีย์บอร์ดเองที่มี Memory ในตัวนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะถอดไปเสียบที่ไหนยังไง เขาก็จะจดจำเอาไว้นะฮะ อันนี้คือถือว่าดี Performance Mode นะครับ Performance Mode ก็จะเป็นโหมดที่ใช้งานในส่วนของการเล่นเกมนะครับ หรือทำงานต่างๆ เราสามารถที่จะตั้งค่านะครับ Disable Alternate Tab Disable ตัว Alternate เอฟ สี่ Windows Key ต่างๆนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ในกลุ่มของการใช้งาน Tournament Key ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Key Actuation นะครับ ซึ่งแน่นอนคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถตั้งค่า per key ได้ แล้วก็ตั้งระยะสั่งการหรือ actuation ได้ถึงโอ้โหหลายระดับเลยนะครับ ลากเองได้ด้วย นี่ฮะ ลากเองได้ หรือจะเซตเป็นนี่ฮะ actuation point นะครับใน สอง รูปแบบนะฮะสามารถเซตได้ สอง คำสั่งแบบนี้เลยระยะสั่งการต่างๆเซตได้สะดวกมากนะครับ ศูนย์จุดสี่ ถึง สามจุดหก นะครับสำหรับระยะสั่งการ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอ การใช้งานตรงนี้เท่าที่ลองมายังไม่รองรับกับหลายๆเกมนะ เกมที่ผมลอง test ดู ฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าในอนาคตนะครับ หรือว่าจะมีแนวทางมีคู่มือในการปรับแต่งอะไรมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นของคู่แข่งนะครับ เขาจะมีเป็นรับคำสั่งได้ สอง ชุดใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนการกดความลึก สอง ระดับนะครับ ซึ่งผมพยายามทำแล้วแต่ไม่สำเร็จในส่วนนี้นะฮะ อันนี้ยังต้องหา โปรแกรมที่รองรับอยู่ว่า เอ๊ะ มันต้องเซตยังไงนะครับ ยังพยายามหาและยังไม่เจอนั่นเองนะครับ ส่วน แน่นอนถ้าเป็นแบบการรับคำสั่งชุดเดียวนะครับ สามารถเซตระยะสั่งการได้นี่ฮะจะเอาให้ตื้นเอาให้ลึกได้หมด เซตได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรไปถึง สามจุดหก มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นระยะสั่งการหรือระยะการกดรับคำสั่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ได้สะดวกมากเนาะ แล้วก็ภาพรวมจะเป็นตัว device setting นะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ polling rate อัปเดตต่างๆ สีไฟนะครับ แล้วก็ layout ของคีย์บอร์ดเนาะ เดี๋ยวเราจะ reset ค่านะครับ ในฝั่งของนี่ฮะ actuation point แล้วเดี๋ยวมาลองเล่นเกมดูกันครับ มาลองเกมดูกันครับสำหรับ God of War นะครับ ต้องบอกว่าเล่นได้เพลิดเพลินเลยนะครับ ระยะสั่งการเดิมๆแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจะได้ระยะสั่งการที่รวดเร็วฉับไวมากขึ้นนะ ก็สามารถไปตั้งค่าได้นะครับ ในตัวซอฟต์แวร์เช่นกัน ตอนนี้ก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี กันรัวๆ กดหลบนะครับอุ้ย นี่ไง โดนเสาไปดิ จิ้มเขาให้ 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 อืม ก็ต้องบอกว่าเล่นกันได้แบบพิ้วๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกม God of War นะฮะ คีย์บอร์ดก็กดค่อนข้างที่จะมันนะครับ แต่ระยะสั่งการที่เขาตั้ง default มาเนี่ย ผมมองว่าอาจจะลึกไปนิดหนึ่งนะ ถ้าปรับตื้นๆกว่านี้น่าจะดีอ่ะไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวเราลองปรับระยะสั่งการดูกันสักหน่อยดีกว่า ว่าถ้าปรับแล้วเนี่ย มันจะ feeling เป็นยังไงนะครับ มา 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 Key Actuation เอาแบบตื้นๆเลยนะ เอาแบบ ศูนย์จุดสี่ เลยนะ ไป แล้วไปลุยกันต่อ เออ เฮ้ย คือเนี่ยมันไวขึ้นอ่ะ มันเหมือนเวลาเรากดนะฮะ เดี๋ยวเรามาปรับระยะสั่งการกันดีกว่า เอาทั้งหมดเนี่ย เป็น ศูนย์จุดสี่ เลย <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไง พิวแค่ไหน ผมว่ามันพิวขึ้นอยู่นะ เหมือนเวลาที่เรากดปุ่มอ่ะ มันจะตอบสนองได้ไวขึ้น เนี่ยเวลาหลบอะไรมันก็จะพิ้วกว่า ตอนที่เราจะตั้งค่าเดิมๆของมันนะเนอะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกมที่ใช้การเคลื่อนไหวไวๆนะครับ ชึก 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 นี่ นี่ก็คือตัวอย่างในการเล่นเกมนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าเล่นเกมมันดีนะครับ แล้วก็เสียงถือว่า soft ดี ไม่ลั่นจนเกินไปนะครับ ระยะการกดถือว่าดี feeling การสัมผัสใช้ได้เพราะเป็น double shot ด้วย นี่คือการทดสอบการเล่นเกมให้ดูกันครับ แม่ได้เห็นกันไปแล้วทั้งเสียงทั้งการใช้งานจริงต้องบอกได้เลยว่ามันแน่นมากจริงๆนะครับ ในเรื่องของเนื้องานในเรื่องของวัสดุตัว plate เองที่เป็นอลูมิเนียมดู solid มาก ตัวแป้นพิมพ์เองพิมพ์มันมาก แล้วก็ปรับแต่งได้หลากหลายสีสันสวยงาม ตัว keycap เองก็เป็น double shot ด้วยให้ feel ที่แน่นกระชับไม่มีเพเยอและที่สำคัญที่สุดไม่ลอกง่ายด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ perfect ดีทีเดียวนะครับ แต่ราคาก็แอบสูงอยู่เหมือนกัน ก็ไม่แปลกใจครับ ใส่เทคโนโลยีมาทั้งตัวสวิตช์แบบใหม่ที่เป็น Magnetic Mechanical ใส่ในเรื่องของไฟมาแบบนี้ ใส่ในเรื่องของวัสดุมาแบบนี้ Corsair จัดเต็มมาให้กับ K เจ็ดสิบ Max ตัวในตำนานที่ตีบวกใหม่ ออกของมาแบบฟีเจอร์แน่น ๆ แบบนี้เลย ใครที่สนใจก็ไปจัดหากันได้นะครับ K เจ็ดสิบ Max ตัวนี้รับรองแฟนๆ Corsair ไม่ผิดหวังแน่นอน อัดแน่นอัดเต็มมาจริงๆแหละครับ